ยำปลากระป๋องจ้ะปลากระป๋อง ใช้สองกระป๋อง ใช้สองกระป๋อง พยายามอย่าให้ติดโลโก้ ใช้สองกระป๋องจ้ะ สองกระป๋อง ก็มีเครื่องก็มีหอมพริก ยำใส่ตะไคร้นะ สูตรสานี่ยำปลากระป๋องใส่ตะไคร้นะเด้อ เปิดปลากระป๋องก่อน เทเปิดแล้วเทใส่ ใส่ถ้วยเลยจ้ะ นั่นใส่น้ำปลากับชูรสด้วยแหละ ใส่แค่สองอย่างเนี่ยจ้ะ อื่นไม่ต้อง ปลากระป๋องมีรสชาติอยู่แล้ว ถ้าคนที่ว่ากินจืด ทานจืด ไม่ต้องไม่ต้องใส่อะไรเลยจ้ะ มันก็ปลากระป๋องก็ปรุงแล้ว มีความหวาน มีความอะไรอยู่แล้วจ้ะ อืม ยำกันเลย บีบส้มก่อน มะนาวจี๊ดจ๊าดลงไปเลยจ้า มะนาวหนึ่งลูกจ้ะ มะนาวหนึ่งลูก ส้มจี๊ดหนึ่งลูก เม็ดเดียวค่อยเอาออกจ้ะ ตักออก มันมีมีมีความมันด้วยนะ ปลากระป๋องเนี่ย ใส่เครื่องเลยจ้า ใส่พริก ใส่หอม หอมเยอะชอบชอบทาน ใส่หอม ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ก็ชอบ น้ำลายแตก อืม ของง่ายๆ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์สาแหละ แค่นี้เลยจ้า ยำกับปลากระป๋อง เดี๋ยวพอจะเราจะกินเราค่อยคลุกจ้ะ ใส่แค่นี้พอจ้ะ ยำปลากระป๋อง ปลากระป๋องสองกระป๋อง ใช้มะนาวหนึ่งลูก ใช้หอมใช้ตะไคร้ใช้พริก สูตรนี้อร่อยเวอร์อลังการงานสร้างจ้า ใครเข้ามาช่องสากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะจ้า เดี๋ยวแต่งสวยๆหน่อยดิ เดี๋ยวเราถ่ายรูปขึ้นปกไม่สวยแล้ว ยำปลากระป๋องจ้า